ดูบรรยากาศควายกินหญ้านะครับผม อืม กัดหญ้าขนาดเบิ่งเนี่ย เบิ่งบรรยากาศแล้วมันทรงสีแสบนะครับผม นี่นะครับผมบรรยากาศให้เห็น ควายกินหญ้า ควายของโยมเพิ่นนะครับผม นี่เบิ่งบรรยากาศ ซูมเข้าไปอีกนะครับผม บรรยากาศให้เห็นนะครับผม ก้มหน้าก้มตากัดหญ้าขนาดนะครับผม บรรยากาศนะครับผม จบคลิปครับผม เป็นบรรยากาศนะครับผมควายกินหญ้านะครับผม อีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ คือตัวถึก ควายน้อย ตั้งหน้าตั้งตากินขนาดครับเว้ย นะครับผมเจ้าของคนมาจูงเอาควายนะครับ นี่บรรยากาศ ตัวหลังมูนี่ครับตัวน้อยๆนี่ครับเป็นลูกควายของเพชรเจริญนะครับผม บรรยากาศให้เห็นนะครับผม จบคลิปครับผม